ครับ ก่อนอื่นขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ออกหมายชะโดครับ ทีมงานคุณภาพครับ มื้อนี้เอาเซียนมาครึ่งบ้านครับ จะมีผลงานให้เห็นบ่กัน รอชมกันแล้วครับ ไป ครับ เบิ่งเซียนครับมื้อนี้ มาทั่วภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ ปล่อยเซียนแขกก่อนครับ เซียนแขก เซียนแขก ยกนิ้วเลยเซียนแขก นะครับ เซียนแขกว่าบ่เกิน 10 ไม้ครับ
ไม่ เริ่มนับแล้ววันนี้
เราจะชมผลงานกันครับ เอาครับ มื้อนี้เราจะลุ้นไปด้วยกันครับ มื้อนี้บ่ลงมือเองครับเด้อ มีผู้ช่วยมื้อนี้
โอ้ ตัวใหญ่เลยคันสิฮะ
เซียนแขกครับ เซียนแขก เซียนแขกว่าอย่ากระพริบตา ครับ ตีไปนำ ชมบรรยากาศไปนำครับ
มันลึก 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 เหงื่อเด้
ชมบรรยากาศสวยๆ ครับ ของมันนอกเฮา ฮ้อนครับ ฮ้อนจนตับสิแตกแล้ว จักมื้อใดฝนจะตกนะครับ ครับ ทีมงานเฮามื้อนี้ ครับ บ่ให้ตีพร้อมกันครับ จะส่งเซียนตีทีละคน ทีละคิว ทีละคิว เข้าคิวก็ตีครับ <laughs> 10 คนละ 10 ไม้
โอ้ย แต่เอาก็มา
เอาครับ ลุ้นครับ ลุ้น มื้อนี้ลมแฮงครับ มื้อนี้ ครับ เรียงคิวแล้ววันนี้ ไม้สองครับ เป็นเซียน เซียนหยัง
เซียนก๊อกครับ
เซียนก๊อก บ่ ผู้กำลังตีนะ เซียนหยังก่อน
โอ้ เซียนเอ
เซียนเอครับ จากบ้านหยัง จากบ้านหยัง
โคกพัฒนาครับ
บ้านโคกพัฒนาครับ
เอ้ย เซียนหนองบอนครับ เซียนหนองบอน
เซียนจากหนองบอนครับ
เซียนยาวโคกพัฒนาครับ
เซียนเหยื่อปลอมครับ ใส่เหยื่อหยังนี่
เหยื่อไอ้
อิหยังก่อน
เทอร์โบจัมครับ
เทอร์โบจัมครับ
เหยื่อเทอร์โบจัม
ปกติผมจะใส่แต่เหยื่อสด แต่มื้อนี้เซียนเหยื่อปลอมครับ เอิ้นไอ้ชื่อก่อน เทอร์โบจัม สอยขึ้นมาหนึ่งตัวแล้ว อยู่หั้นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เทอร์โบจัมครับจำไปเด้อจำไปเด้อ เอ้ยเดี๋ยวเขามาขึ้นมาให้เบิ่ง นะครับ ตายแล้วครับกับประมาณใส่โลกวายแล้วครับ แข็งแล้ว
ยิงนำไว้
ถึงเทอร์โบจัมครับ
ปล่อยไว้ไม่ได้เด้
ไปครับจะรุ่นต่อครับ
มือเกคือมิดแต่นะ คือตะก้างเขียนมาอยู่บน
ครับเบิ่งครับพี่น้องหมานแล้วครับมื้อนี้ เออ ใส่ครับ ปานกลางครับ บ่เบียงครับยังคิดไล่ก็ยังมีต่อเห็นครับมื้อนี้ โอเคครับจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ เย้